สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่ เข้ามานะครับรับชมพระเครื่องนะครับผมในช่อง จ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับแล้วก็รีวิวนะครับ พระ หลวงปู่ทวดนะครับวัดช้างให้ปีพศสองห้าสามเก้ารุ่นนะครับสร้างโรงพยาบาลโคกโพนะครับผม องค์นี้เป็นพิมพ์เล็กเนื้อเงินนะครับ หน้าอาปาเช่นะครับผม เนื้อเงินพิมพ์เล็กนะครับจะสร้าง นะครับจำนวน สี่พันห้าร้อย องค์นะครับผม สี่พันห้าร้อย องค์ก็กำลังดีนะครับมีหมุนเวียนในตลาดไม่มากไม่น้อยจนเกินไปนะครับ จำนวนแบบนี้เท่าๆนี้นะครับก็กำลังเล่นเลยนะครับผม ถ้าน้อยเกินไปเนี่ยนะครับก็ จะเอ่อไม่มีหมุนเวียนในตลาดราคาก็ไม่ค่อยขึ้นนะครับ มากเกินไปก็เฟ้อนะครับต้องมีแบบหมุนเวียนกำลังดีแบบนี้นะครับ นี่ ตรงนี้ก็ขึ้นมาจากปัตตานีเลยนะครับ สมเด็จหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพจังหวัดปัตตานียี่สิบแปดธันวาสามเก้า เจตนาในการสร้างนะครับนำเงินไปสร้างโรงพยาบาลโคกโพซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ช่วยเหลือผู้คนที่ยากไร้นะครับ เจตนาในการสร้างดีจริงนะครับ พิธีปลุกเสกนะครับ พระรุ่นนี้ ปลุกเสกที่วัดช้างให้ถึงสามวันสามคืนนะครับ โดยมีท่านอาจารย์นองวัดไทรขาวเป็นเจ้าพิธีนะครับเกจิคณาจารย์แดนใต้ดังๆนะครับทั้งนั้นเลยนะครับมาร่วมปลุกเสก หลวงพ่อแดงวัดศรีมหาโพธิ์นะครับหลวงพ่อเขียววัดห้วยเงาะหลวงพ่อทองวัดสำเภาเชยนะครับ โอ้โหมากมายคับคั่งนะครับสำหรับ พระรุ่นนี้นะครับผมแต่ว่าที่สำคัญเลยนะครับก็คือท่านอาจารย์นองนะครับวัดทรายขาวนั่นเองนะครับผม ปิ๊งปิ๊งเลยนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อเงินพิมพ์เล็กสร้าง สี่พันห้าร้อย องค์เดี๋ยวผมจะ ขออนุญาตนะครับแกะออกมาให้ชมนะครับ ช่วงนี้ก็ มีแบบเก๊ทุกเนื้อเลยนะครับล่าสุดนี่ก็โอ้โหเกือบโดนกันไปก็หวาดเสียวนะครับเนื้อทองคำพิมพ์ใหญ่ เพราะว่าพระเนี่ยค่อนข้างจะนิยมนะครับ รุ่นนี้นะครับ แล้วก็ มีเก๊นะครับ เก๊ฝีมือก็พัฒนาของเขาไปเรื่อยเปื่อยนะครับ ก็ เอ่อถ้ามาติดตามในช่องผมผมคิดว่าเพื่อนๆพี่ๆต้องดูเป็นอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าตั้งใจดูแล้วก็จำผิวพระจำธรรมชาติของพระจำตำหนินะครับ ค่อยๆดูไปนะครับจำได้แน่นอน เนื้อเอ่อพิมพ์เล็กนะครับ พิมพ์เล็กจะมี สร้างด้วยกันทั้งหมดห้าเนื้อนะครับ มีเนื้อนวะ เนื้อทองทิพย์ เนื้อเงิน เนื้อนาค แล้วก็เนื้อทองคำนะครับ เนื้อนาคแล้วก็เนื้อทองคำเนี่ยจะตอกหมายเลข เอ่อประจำองค์นะครับผม เนื้อนาคและเนื้อทองคำนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อเงินพิมพ์เล็ก สวยเลยนะครับ พระเนี่ยนิยมนะครับ มีในรายการประกวด เอ่อพระเครื่องพระบูชาไทยด้วยนะครับผม ก็สามารถนำไปส่งประกวดได้นะครับ แนะนำก็งานสู่ราชการนะครับ งานโรงเรียนในร้อยสามพานเป็นต้นนะครับผม เนื้อเงินพิมพ์เล็กนี่ผิวสวยๆ พระรุ่นนี้นี่ผิวเรียบๆเกินไปก็เสร็จนะครับ ผิวฟูๆเกินไปก็เสร็จ หลายๆครั้งนะครับ ผมก็จะส่องพระให้ดูนะครับ เพื่อนๆพี่ๆต้องจำธรรมชาติ ของผิวพระรุ่นนี้ให้ได้นะครับ ก็จะมีจุดดำๆอยู่บ้างนะครับ ถ้าไม่ส่องเนี่ยเหมือนจะไม่มีนะครับ แต่ว่าถ้าส่องไปก็จะเจอนะครับ กล้องผมเนี่ยเป็นกล้องไซส์ ดี สี่สิบ ค่อนข้างที่จะ มาตรฐานนะครับ ส่องไปเนี่ยจะลึกจะคมนะครับ ผิวเดิมสวยนะครับ จมูกสวย จมูกสวยนะครับ หน้าอาปาเช่นะครับ เป็นขีดๆแบบนี้ก็ชนเผ่าอาปาเช่ที่อเมริกานะครับ เขาจะขีดหน้าแบบนี้ เขาก็เลยเรียกหลวงปู่ทวดว่าเป็นหลวงปู่ทวด เอ่อพิมพ์หน้าอาปาเช่นะครับ รุ่นนี้เนี่ยเป็นศักดิ์ศรีเตารีดรุ่นสองของทางวัดนะครับ อนาคตนี้ยังไปได้อีกไกลนะครับ นิ้วเท้าติดชัด สองฝั่ง มือประสาน สังคติจีวรเรียบร้อยหมดนะครับ เนี่ยเป็นพระที่สวยนะครับ องค์นี้พิมพ์เล็กนี่หน้าเลี่ยมทอง นะครับ หน้าเลี่ยมทองนะครับ ยี่สิบแปดธันวาสามเก้า วัดช้างให้ หลวงพ่อทวด แล้วก็โค้ดเถาะมหาพรหมนะครับ ผิวพรรณเดิมๆดูง่ายมากๆนะครับ เอานี้เป็นพระเบสิกเลยนะครับ ผิวพรรณอะไรเนี่ยเบสิกเลย เนื้อดูง่ายนะครับ มีกล่องเดิมพร้อมนะครับ เทียบขนาดกับเตารีดพิมพ์ใหญ่นะครับ ก็นะครับนะครับ องค์นี้นะครับ <coughs> ถ้าเพื่อนๆนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับ องค์นี้ผมเปิดราคาไว้ที่นะครับ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ สนใจนะครับ โทร ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เชษนะครับ รับประกันแท้นะครับผมให้ตลอดชีพนะครับ นี่นะครับ เนื้อเงินพิมพ์เล็ก สวยใสนะครับ องค์นี้ พร้อมกล่องเดิมโทร ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เชษนะครับ แล้วก็มีนะครับพระเครื่องในช่องนะครับ อีกมากมายเลยนะครับ เชิญเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เข้าไป รับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สิ่งที่ สำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อมีคลิปใหม่ๆนะครับ จะได้แจ้งเตือน ให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ ตรงนี้ในทองคำ ปกใบมะขามนะครับ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ทำคลิปลงไปแล้วด้วยนะครับ สนใจก็โทรนะครับ ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เชษนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดี เอ่อ เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ